ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เบื้องหลังจีนไม่เอาด้วยค่ะเขมรไม่กู้บอมทั้งที่เป็นประโยชน์สองฝ่ายแต่สหรัฐโผล่ยินดีรัวๆปักกิ่งปิดปากเงียบเจรจาทั้งสองครั้งค่ะ เปิดเบื้องหลังจีนไม่เอาด้วยค่ะเขมรไม่กู้บอมทั้งที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะขณะที่สหรัฐค่ะโผล่ยินดีรัวๆปักกิ่งปิดปากเงียบเจรจาทั้งสองครั้งผู้นำเขมรเอาใจหนักค่ะเสนอชื่อทรัมป์ชิงรางวัลโนเบลค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธาน จี บี ซี ฝ่ายไทยค่ะได้ลงนามเห็นชอบบันทึกการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี นะคะไทยกัมพูชาร่วมกับพลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาค่ะโดยได้เห็นชอบข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อที่กระทรวงกลาโหมมาเลเซียค่ะซึ่งพลเอกณัฐพลค่ะได้แถลงในช่วงหนึ่งว่ามีอีกสองประเด็นสำคัญที่หยิบยกขึ้นมาแต่กัมพูชายังไม่ได้ตอบรับค่ะแล้วก็ขอพูดคุยแต่เรื่องการหยุดยิงก่อนและให้หารือในการประชุม จี บี ซี ครั้งต่อไปในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าค่ะก็คือหนึ่งค่ะเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ทำให้เกิดความตึงเครียดค่ะนำไปสู่การใช้กำลังระหว่างกันนะคะฝ่ายไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับกัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่มีการปะทะตลอดแนวชายแดนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝ่ายค่ะสองค่ะขอให้ความร่วมมือนะคะในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติการหลอกลวงออนไลน์สแกมเมอร์ออนไลน์ที่ส่งผลต่อพี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศอื่นในภูมิภาคอย่างกว้างขวางค่ะซึ่งพลเอกณัฐพลค่ะขอย้ำว่าสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้หารือกันในวันนี้จะเกิดผลที่เป็นรูปธรรมได้ต้องอาศัยความร่วมมือและความจริงใจของทั้งสองฝ่ายค่ะขอยืนยันว่าฝ่ายไทยยึดมั่นและให้ความร่วมมือในการพูดคุยอย่างสุจริตใจและจริงใจต่อไปบนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและหวังว่ากัมพูชาจะปฏิบัติตามท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไทยกัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านนะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันจะย้ายหนีกันไปไม่ได้นะเราเป็นสมาชิกครอบครัวอาเซียนด้วยกันหากสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงได้รวดเร็วก็ก็จะนำสันติภาพมาสู่ชายแดนและกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้งค่ะในขณะที่ล่าสุดค่ะทางสถานทูตสหรัฐในไทยค่ะได้เผยแพร่แถลงการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยินดีต่อข้อตกลงนะที่มีข้อตกลงหยุดยิงใน จี บี ซี ไทยกัมพูชาที่มาเลเซียแถลงการนะเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและก็ประเทศไทยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐค่ะมาโครูบิโอค่ะเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะในเนื้อหานะคะระบุว่าสหรัฐอเมริกายินดีต่อการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี ในวันนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์อันเป็นก้าวสำคัญไปสู่การดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเป็นรูปธรรมตลอดจนการจัดให้มีกลไกการสังเกตการณ์จากประเทศอาเซียนประธานาธิบดีทรัมป์และผมคาดหวังว่ารัฐบาลกัมพูชาและรัฐบาลไทยจะปฏิบัติตามคำมั่นของตนอย่างเต็มที่ในการยุติความขัดแย้งนี้เราขอบคุณนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียสำหรับความเป็นผู้นำของท่านและสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดกระบวนการหยุดยิงซึ่งเป็นผลลัพธ์โดยตรงของความเต็มใจของท่านในในการร่วมกับสหรัฐจัดการประชุมพิเศษเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเพื่อแก้ไขความขัดแย้งดังกล่าวนะเราตั้งตารอที่จะสนับสนุนมาเลเซียสมาชิกอาเซียนและประเทศทั้งสองในขณะที่กระบวนการนี้ดำเนินต่อไปค่ะซึ่งย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะในในการเจรจายุติเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะก็มีนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะและผู้แทนจากสหรัฐอเมริกาและจีนค่ะเป็นผู้สังเกตการณ์ซึ่งจีนค่ะในวันนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรนะในขณะที่การเจรจาเมื่อวานนี้จีนก็ยังเงียบอยู่นะซึ่งอาจจะมีนัยยะบางอย่างหรือไม่เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ